ยาริสเก๋งเกียร์ออโต้ค่างวด 2,500 บาท เสี่ยยะจัดให้จ้านี่คือยาริสตัวท็อปปี 2017 300,000หน่อยๆแม็กซิ่งซิ่งโคตรหล่อท่อซิ่งซิ่งเสียงหวานหวานรถรับประกันเลยไม่เฉี่ยวไม่ชนไม่ตำไม่ตีลังกาไม่ติดแก๊สจ้ะจบ0 บาทใช้บัตรประชาชนใบเดียวฟรีดาวน์เสี่ยยะจัดให้ เลขไมล์ 90,000 โลปุ่ม push start พวงมาลัย multifunction กุญแจเป็นรีโมทภายในสวยกริบออกรถวันนี้เริ่มผ่อนนู่นครับ มีนาคม 2567 ฟรีดาวน์บัตรประชาชนใบเดียวจ้านะครับห้องเครื่องเดิมๆสวยๆเดี๋ยวเปิดให้ดูนะ หาหูหลวงก่อนพี่น้อง เอ้า 2,500 บาท 6 งวดแรก หลังจากนั้นผ่อน5,000 6,000ตลอดสัญญา เครื่องขาวๆสวยๆ ไม่เฉี่ยวไม่ชนไม่ตำไม่ตีลังกาจ้ะบัตร